สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมเจมส์ลาลีก้าเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDate อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับเรอัลมาดริดได้วันและเวลาในการที่จะจัดงานเปิดตัวนะครับคลีเลียน เอ็มบัปเป้ในฐานะนักเตะใหม่เรียบร้อยแล้วครับจัดงานกันในวันที่ 16 กรกฎาคมครับหรือว่า 2 วันหลังจากนัดชิงยูโร 2024 ที่เยอรมันจบลง เวลานะครับแจ้งเข้ามาว่าจะเริ่มต้นนะครับที่ช่วงเวลา 19 นาฬิกาหรือทุ่มตรงนะครับตรงกับเวลาบ้านเราก็ประมาณเที่ยงคืนด้วยกันนะครับในสนามนี้นะครับจะเปิดให้แฟนบอลซึ่งถือบัตรนะครับที่เป็นสมาชิกของสโมสรเนี่ยเข้ามาก่อนนะครับและถ้ามีเหลือก็จะให้แฟนบอลอื่นๆเข้ามาได้โดยจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยนะครับจำกัดไว้ที่ 80,000 คน ประตูเปิดงานเนี่ยเวลาประมาณ 1 ทุ่มนะครับที่สเปนหรือว่าเที่ยงคืนบ้านเรานะครับในส่วนของแผนผังการจัดงานเนี่ยนะครับจะมีการตั้งทางเดินยกระดับขึ้นนะครับจากบริเวณอุโมงค์นะครับ ทอดยาวไปจนถึงเวทีใหญ่ที่ติดตั้งอยู่ทางอัฒจันทร์ฝั่งทิศเหนือนะครับคลีเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับจะเดินออกจากห้องแต่งตัวผ่านอุโมงค์แล้วก็ขึ้นไปบนทางเดินยกระดับนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินไปเลี้ยวขวา1ทีมุ่งไปสู่ทางทิศเหนือนะครับซึ่งเป็นเวทีใหญ่ตรงนั้นจะมีฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรแล้วก็ปีรี่ประธานกิตติมศักดิ์ของสโมสรเรอัลมาดริดรอคอยอยู่ตรงนั้นระหว่างทางก็จะมีการจุดพลุไฟสร้างบรรยากาศนะครับแล้วก็จะมี scoreboard นะครับที่ติดตั้งรอบสนามซานติอาโกเบร์นาเบวแห่งใหม่ 360 องศาเนี่ยนะครับเปิดภาพ moment สำคัญสำคัญต่างๆของคลีเลียน เอ็มบัปเป้ซึ่งข่าวว่ามาดริดจะเน้นไปที่ moment ของเขากับทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็จะมีวงดนตรีขับกล่อมด้านหน้าเวทีก็จะมีการติดตั้งเก้าอี้ให้กับแขกรับเชิญ VIP ได้เข้าไปนั่งชมแบบใกล้ชิดด้วยนะครับซึ่งหลังจากเอ็มบัปเป้เดินไปถึงเวทีใหญ่ที่มีฟลอเรนติโน เปเรสกับปิรี่รออยู่เนี่ยก็จะเข้าสู่พิธีการอันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติฟลอเรนติโน เปเรสก็จะกล่าวต้อนรับคลีเลียน เอ็มบัปเป้ในฐานะนักเตะใหม่ของสโมสรหลังจากนั้นคลีเลียน เอ็มบัปเป้ก็จะกล่าวเปิดใจนะครับพูดถึงความรู้สึกกับการได้มาสวมเสื้อสีขาวของเรอัลมาดริดและแน่นอนตอนจบนะครับการพูดของเอ็มบัปเป้เขาจะต้องพูดคำว่าอาลามาดริดนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อพิธีการเสร็จสิ้นลงก็จะมีการจุดพลุนะครับจากซานติอาโกเบร์นาเบวขึ้นไปเหนือฟากฟ้าอันเป็นการเสร็จสิ้นพิธีการเปิดตัวคลีเลียน เอ็มบัปเป้นักเตะที่ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดนั้นรอคอยมานานแสนนานจะยิ่งใหญ่แค่ไหน 16 กรกฎาคมนี้รอติดตามกันครับ